สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Visitor from the Future ปี สองพันยี่สิบสอง ณ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งหนึ่ง จู่ๆการทำงานก็เกิดการขัดข้อง ทำให้โรงงานเกิดความผิดปกติ นั่นก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงสองคน เข้าไปในห้องควบคุม เพื่อกู้สถานการณ์กลับคืนมา แต่พวกเขาทั้งคู่กลับตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกดปุ่มสีเหลืองหรือสีน้ำเงินดี พออ่านคู่มือ คู่มือก็เป็นภาษาจีน ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจว่าจะกดปุ่มสีน้ำเงิน แต่ในทันใดนั้นเองก็มีชายจรจัดคนหนึ่งวาร์ปออกมาที่หน้าห้องควบคุม แล้วบอกว่าฉันมาจากอนาคต พวกแกห้ามกดปุ่มสีน้ำเงินเด็ดขาด แกจะต้องกดปุ่มสีเหลืองเท่านั้น ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองกำลังลังเลว่าจะกดสีเหลืองหรือสีน้ำเงิน จู่ๆสัญญาณเตือนภัยของชายจรจัดก็ดังขึ้น แล้วตำรวจเวลาก็โผล่เข้ามา ชายจรจัดจึงว้าไป ส่วนตำรวจก็บอกเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนว่าห้ามกดปุ่มสีเหลือง ไม่งั้นทุกคนจะตาย เพราะคนจรจัดเมื่อก่อนมันเป็นผู้ก่อการร้าย ถ้าพวกนายอยากรอด พวกนายจะต้องกดปุ่มสีน้ำเงิน หลังจากพูดจบ ตำรวจก็ได้หายตัวไป ส่วนเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนก็ไม่ลังเลที่จะกดปุ่มสีน้ำเงิน แต่แทนที่เหตุการณ์จะสงบลง มันกลับกลายเป็นว่าปุ่มที่พวกเขากดไปนั้น มันทำให้เกิดหายนะครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดการระเบิดขึ้นเป็นวงกว้าง ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน ในงานแถลงข่าวเปิดตัวโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เกียวเบิร์ต นักธุรกิจหนุ่มชื่อดัง ที่ได้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ผมจะอนุมัติสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพลเมือง แต่แล้วเด็กหญิงคนหนึ่งก็ยกมือถามเขาขึ้นว่า คุณใส่ใจคุณภาพชีวิตของพลเมืองจริงๆหรือเปล่า ซึ่งเกลเบิร์ตก็ดูเหมือนจะไม่อยากตอบคำถามของเด็ก เธอก็เลยถามต่อว่าทำไมคุณถึงอนุมัติให้สร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ทั้งๆที่รู้ว่าเทคโนโลยีและเครื่องจักรของโรงงานไฟฟ้ามันเก่ามากๆแล้ว และเพื่อไม่ให้ตัวเองดูแย่ในสายตาของสื่อ กิลเบิร์ตจึงสั่งให้การ์ดมาพาตัวเด็กคนนี้ออกไป เด็กทั้งสามคนจึงถูกกุมตัวมาที่โรงพัก หลังจากงานแถลงข่าว กิลเบิร์ตก็มาประกันตัวลูกสาว ซึ่งเธอก็คือเด็กที่เข้าไปป่วนในงานแถลงการณ์ อลิสเป็นลูกสาวของกิลเบิร์ต เธอพยายามขอร้องให้พ่อเลิกล้มการอนุมัติสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เพราะเธอรู้ว่ามันจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อมนุษย์ในอนาคต และที่สำคัญ เธอก็ไม่อยากให้พ่อเป็นเหยื่อของพวกนายทุน ที่ตั้งใจใช้พ่อเป็นบันไดสู่การสร้างโรงงานไฟฟ้า แต่พ่อของเธอกลับไม่ยอม และมุ่งมั่นว่าจะเซ็นอนุมัติให้สร้างโรงงานไฟฟ้าตามที่ได้ตกลงกันไว้ เขาไม่สนว่า มันจะสร้างผลกระทบกับใครบ้างในอนาคตเพราะเขาสนแค่ว่าวันนี้ตอนนี้ครอบครัวของเขาจะได้อยู่อย่างสุขสบายมันก็เลยทำให้อลิสไม่พอใจเป็นอย่างมากนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอไม่ชอบขี้หน้าพ่อของตัวเองและเพื่อขัดขวางการอนุมัติสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อลิสก็เลยแอบย่องเข้าไปขโมยแล็ปท็อปของพ่อทว่าเธอก็ดันเจอกับคนจรจัดที่ตั้งใจจะมาขโมยเหมือนกันอลิสก็เลยปาขวดใส่เขาและนั่นก็ทำให้พ่อของเธอรู้ว่ามีคนบุกรุกเข้ามาพอเห็นว่าเป็นลูกสาวกิลเบิร์ตก็รู้ทันทีว่าเธอจะต้องมาขโมยแล็ปท็อปของเขาอย่างแน่นอนเพื่อขัดขวางการสร้างโรงงานนิวเคลียร์ระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังทะเลาะกันตำรวจเวลาก็โผล่มาในตอนนั้นพวกเขาพยายามจะยิงคนจรจัดแต่กลับพลาดเป้าไปโดนขาของกิลเบิร์ตคนจรจัดก็เลยรีบแตะตัวกิลเบิร์ตกับอลิสแล้วพาทั้งคู่วาบหนีไปยังอนาคตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งในตอนนั้นสองพ่อลูกก็ตกใจเป็นอย่างมากจนอลิสต้องรีบวิ่งหนีแต่ปลายทางของอุโมงค์ที่เธอวิ่งไปนั้นมันคือเมืองที่เธอเคยอยู่แต่ตอนนี้มันกลับรกร้างและดูน่ากลัวจนทำให้เธอหมดสติไปในที่สุดพอตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็เจอกับชายแปลกหน้าที่ชื่อว่าราฟซึ่งราฟก็เล่าให้เธอฟังว่าที่นี่คือโลกอนาคตในตอนแรกฉันก็เป็นคนโลกเดียวกับเธอแต่พอได้หลุดเข้ามาอยู่ในอนาคตชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปอลิสที่ได้ฟังก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อว่านี่คืออนาคตเพราะอนาคตในความคิดมันน่าจะพัฒนาและก้าวไกลกว่านี้ราฟก็เลยพาสองพ่อลูกไปทำความรู้จักกับฟ็อกและริชาร์ดซึ่งริชาร์ดก็ได้บอกว่านี่คือผลกระทบที่มาจากการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์กิลเบิร์ตก็เลยแย้งไปว่าบ้าแค่โรงงานไฟฟ้าโรงเดียวมันจะสร้างผลกระทบขนาดนี้เลยหรอฉันไม่เชื่อหรอกฉันจะกลับบ้านซึ่งพอริชาร์ดได้ฟังเขาก็ไม่ได้ห้ามกิลเบิร์ตแถมยังบอกวิธีเปิดประตูให้อีกด้วยแต่ทันทีที่สองพ่อลูกเปิดประตูออกไปนั้นก็เจอกับฝูงซอมบี้นับสิบตัวที่ยืนรออยู่ตรงหน้าริชาร์ดจึงบอกว่าซอมบี้พวกนี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะหลังจากที่มันระเบิดสารกัมมันตรังสีก็ทำให้ผู้คนกลายเป็นซอมบี้และนั่นก็เลยทำให้ทุกคนต้องย้ายมาอยู่ชั้นใต้ดินแต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้กิลเบิร์ตเชื่อเขายังหาข้ออ้างให้กับโรงงานไฟฟ้าของตัวเองริชาร์ดก็เลยพากิลเบิร์ตมาดูให้เห็นกับตาว่าหายนะที่เกิดขึ้นจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นแท้จริงแล้วมันร้ายแรงขนาดไหนซึ่งมันก่อให้เกิดพายุสารกัมมันตรังสีขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในเมืองโดยพายุนี้จะใช้เวลาทุกๆเจ็ดสิบปีในการวนรอบโลกหนึ่งครั้งและทุกที่ที่มันวนไปมันก็จะพรากชีวิตของมนุษย์ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมประชากรในโลกอนาคตถึงเหลือไม่ถึงครึ่งและถ้ามันวนมาถึงเรารอบนี้ประชากรที่เหลืออยู่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะหายไปจากโลกทันทีนี่คือหายนะครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่จุดเริ่มต้นมาจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของกิลเบิร์ตและเพื่อไม่ให้หายนะเกิดขึ้นฟ็อกก็เลยตั้งใจ จะฆ่ากิลเบิร์ตเพื่อจบปัญหาทุกอย่างทว่าอลิสที่ได้ฟังก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าพ่อของฉันจะเปลี่ยนความคิดแน่นอนพ่อจะไม่อนุมัติให้สร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฉันสัญญาพอฟอกไว้ใจกิลเบิร์ตอลิสก็เล่าเรื่องราวต้นสายปลายเหตุให้ฟังว่าที่พ่อของฉันเป็นคนแบบนี้ก็เพราะแม่ของฉันตายตอนคลอดหลังจากที่แม่ตายพ่อก็เปลี่ยนไปพ่อติดเหล้าและก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวฉันรู้มาตลอดว่าพ่ออยากให้คนที่รอดเป็นแม่มันไม่ใช่ฉันและฉันก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อเปลี่ยนไปหลังจากตกลงกันว่าจะทำให้กิลเบิร์ตเปลี่ยนความคิดฟอกกับราฟก็พาสองพ่อลูกมาที่บาร์ใต้ดินเพื่อให้กิลเบิร์ตได้เห็นถึงผลกระทบที่มนุษย์ได้รับจากการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของเขาถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะกลายเป็นซอมบี้แต่คนส่วนน้อยที่เหลืออยู่บางคนก็สติไม่ดีบ้างบางคนก็ไม่สมประกอบเพราะพวกเขาไม่ได้ดื่มน้ำสะอาดและกินอาหารครบห้าหมู่เนื่องจากหายนะที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ทรัพยากรบนโลกหายไปหมดทว่ากิลเบิร์ตที่ได้ฟังเขากลับไม่ได้รู้สึกผิดเพราะเขาคิดว่านี่ไม่ใช่โลกอนาคตและโรงงานไฟฟ้าของเขาก็ไม่ได้สร้างหายนะเนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าจะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติมากกว่ากิลเบิร์ตก็เลยพาอลิสหนีออกจากคนจรจัดพวกนี้แต่พอหนีออกไม่ได้สักพักพวกเขาก็มาเจอกับซอมบี้ซึ่งฟ็อกกับราฟก็ตามมาช่วยแต่พวกซอมบี้ที่มีเยอะเกินไปจนทำให้พวกเขาไม่สามารถรับมือได้ในขณะที่กำลังจะได้เป็นอาหารของซอมบี้กลุ่มสาวคนเถื่อนก็มาช่วยเอาไว้ซึ่งกลุ่มคนพวกนี้ล้วนมีแต่ผู้หญิงกับเด็กและถิ่นที่พวกเธอกบดานอยู่ก็คือเดอะแลนด์ในขณะเดียวกันตำรวจเวลาก็มาไล่ตามล่าพวกริชาร์ดที่ทำให้เส้นเวลาบิดเบือนริชาร์ดที่อยู่คนเดียวก็ได้เห็นถึงสิ่งผิดปกติเขาก็เลยตัดสินใจระเบิดห้องทำงานไปพร้อมกับตัวเองเพื่อทำลายหลักฐานทุกอย่างพอตำรวจเวลาเข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพวกเขาก็เจอกับแผนที่เดอะแลนด์ถัดกลับไปที่เดอะแลนด์ทั้งสี่คนในตอนนี้ที่กำลังกินมื้อเย็นกับเด็กๆจู่ๆเฮนรี่ก็วับมากลางโต๊ะแล้วเตือนทุกคนว่าตำรวจเวลากำลังจะมาที่นี่พอพูดจบตำรวจเวลาก็โผล่มาพอดีหัวหน้าเมืองเดอะแลนด์จึงสั่งให้เด็กๆเตรียมตัวรับแล้วขว้างก้อนหินใส่พวกตำรวจตำรวจที่ทนไม่ได้ก็เลยปาระเบิดใส่และนั่นก็เลยทำให้แฮร์รี่ยอมสละชีวิตกระโดดไปตะครุบระเบิดเพื่อไม่ให้เด็กๆได้รับอันตรายหลังจากการเสียสละของเฮนรี่ฟ็อกกับราฟก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กับตำรวจแต่แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ถูกจับข้อหาทำให้เส้นเวลาบิดเบือนเพราะนำคนจากอดีตมาอยู่ในอนาคตส่วนสองพ่อลูกก็ถูกคอนสแตนต์หัวหน้าตำรวจส่งกลับไปช่วงเวลาของตัวเองเพื่อทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นแต่พอกลับมาแล้วกิลเบิร์ตก็กำลังจะไปเซ็นอนุมัติสร้างโรงงานไฟฟ้าจู่ๆเขาก็เกิดคิดขึ้นได้แล้วกลับใจจะไม่ร่วมประชุมการเซ็นอนุมัตินั่นจึงทำให้เขากลับไปหาลูกสาวที่บ้านเพราะอยากชดเชยเวลาให้กับลูกสาวเพราะที่ผ่านมา เขาไม่เคยมีเวลาให้กับเธอเลยนั่นจึงทำให้อลิสดีใจมากที่พ่อของเธอคิดได้เมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นคอนสแตนต์ก็เลยส่งตำรวจไปจัดการกับกิลเบิร์ตเพื่อให้เขาไปเซ็นสัญญาตามที่ควรจะเป็นส่วนอลิสก็จะถูกกำจัดเพราะเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดในขณะเดียวกันฟ็อกกับราฟก็ได้รับการช่วยเหลือจากหลุยซึ่งเป็นตำรวจหญิงที่ไม่เห็นด้วยกับคอนสแตนต์เธอจึงช่วยพวกเขาเปลี่ยนเส้นเวลาซึ่งมันก็มีกฎอยู่ว่าคนที่จะเปลี่ยนเส้นเวลาหรือมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนเส้นเวลาเมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนไปพวกเขาจะไม่ถูกล้างความทรงจำแต่จะจำทุกอย่างได้ต่างจากคนอื่นที่ถูกล้างความจำเพื่อเข้าสู่เส้นเวลาใหม่เพราะเหตุการณ์มันถูกเปลี่ยนนั่นเองหลังจากที่หนีออกมาจากกรมตำรวจฟ็อกก็ไปขัดขวางกิลเบิร์ตทว่าพวกเขาก็ต้องรับมือกับมันเตโอซึ่งเป็นลูกน้องของคอนสแตนและเพื่อไม่ให้มันเตโอขัดขวางการล้มเลิกการเซ็นสัญญาฟ็อกก็เลยพามันเตโอวาร์ปไปดวลฝีมือในสงครามโลกครั้งที่สองส่วนรับก็วาร์ปออกมาช่วยอลิสในขณะเดียวกันหลุยก็พยายามจะหยุดคอนสแตนแต่เธอก็ไม่สามารถหยุดคอนสแตนได้คอนสแตนก็เลยบีบบังคับให้กิลเบิร์ตรีบไปเซ็นสัญญาพออลิสโทรเข้ามาเธอก็รับสายแทนกิลเบิร์ตแล้วบอกกับอลิสว่าพ่อของเธอเซ็นสัญญาไปแล้วและนั่นจึงทำให้อลิสตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเธอทำให้ราฟพาตัวเองย้อนกลับไปในวันที่เธอเกิดแล้วเธอก็ได้ขู่ให้หมอช่วยชีวิตแม่ของเธอซึ่งหมอก็บอกว่าฉันสามารถช่วยได้ทั้งแม่ทั้งลูกแต่อลิสรู้ว่าถ้าหมอช่วยทั้งสองคนผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรเธอก็เลยขอให้หมอช่วยแม่แล้วปล่อยให้เธอตายเพราะเธอเป็นความผิดพลาดเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้โลกเกิดหายนะในขณะเดียวกันทางด้านของเดอะแลนด์เด็กๆก็เร่งช่วยแฮร์รี่ซ่อมเครื่องย้อนเวลาเพราะจริงๆแล้วแฮร์รี่ไม่ใช่คนแต่เขาเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เครื่องวาร์ปใช้งานได้เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าพายุกัมมันตรังสีกำลังจะพัดเข้ามาและกวาดล้างทุกชีวิตที่เหลืออยู่ทางด้านของกิลเบิร์ตเขากำลังถูกคอนสแตนต์กดดันให้เซ็นสัญญาแต่ในวินาทีนั้นเองทุกอย่างก็ค่อยๆหายไปเนื่องจากอลิสได้เปลี่ยนอดีตของตัวเองพอกิลเบิร์ตรู้ว่าความจำทั้งหมดของเขากำลังจะหายไปเขาก็ได้ตอกย้ำกับตัวเองว่าลูกสาวของฉันชื่ออลิสและหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปกิลเบิร์ตนั่งกินมื้อเช้ากับลูกสาวสองคนในบ้านที่แสนอบอุ่นแล้วเขาก็เผลอเรียกชื่ออลิสออกมาลูกสาวก็เลยถามว่าอลิสคือใครแม่ก็เข้ามาตอบว่าอลิสคือพี่สาวคนโตของลูกเธอเสียชีวิตไปตอนที่แม่คลอดครั้งแรกหลังจากนั้นกิลเบิร์ตก็เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวถึงตัวเองว่าเขาเซ็นสัญญาสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานทดแทนถึงแม้กิลเบิร์ตจะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้แต่เขาก็รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกที่ตัวเองตัดสินใจสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานทดแทนไม่ใช่โรงงานไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ส่วนอลิสหลังจากถูกลบตัวตนการมีอยู่ของเธอก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนเร่ร่อนและที่เธอไม่หายไป เพราะเธอไม่เคยเกิด การตายก็เลยถูกละเว้น นั่นทำให้เธอได้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งจรจัดที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคต เพื่อช่วยการเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่น เพราะฟอกเห็นแล้วว่าเขาสามารถเปลี่ยนความคิดของหลุยได้ และตัวเขาก็จะเปลี่ยนความคิดของคนที่เหลือได้เหมือนกัน หลังจากที่เส้นเวลาเปลี่ยนแปลง ทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่มีซอมบี้ ไม่มีพายุกัมมันตรังสี ไม่มีการไล่ล่า พวกเขาทั้งหมดไม่มีใครจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เว้นแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นคนเปลี่ยนเส้นเวลา และหนังก็จบลง